ในช่วงนี้ก็ขอความร่วมมือกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการ ประชุมรัฐมนตรีศึกษาอาเซียนที่บุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 23 ถึงวันที่ 26 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ถ้าว่างไงก็เชิญนะครับผู้สื่อข่าวกระทรวงก็ไปร่วมด้วยกันเดี๋ยวท่านสิริพงษ์คงจะประสานในการดูแลในการดำเนินการหากมีอะไรผิดพลาดไม่ได้ดูแลดีอะไรก็ ต้องขออภัยแล้วก็เดี๋ยวก็คง หลังจากกลับจากบุรีรัมย์แล้วเดี๋ยวอาจจะมาเจอกันแล้วคุยกันอีกทีในการดำเนินการ มาขอบคุณขอบคุณอะไรกันในเรื่องการทำงานร่วมกันในส่วนนี้ก็ขออนุญาตแจ้งเป็นล่วงหน้าก่อนซึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาก็ ที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบในถ้อยแถลงต่างๆที่เราจะต้องดำเนินการ ในการที่จะร่วมประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง นอกจากถ้อยแถลงแล้วก็มีเรื่องอะไรต่างๆอีกนะที่จะเกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่นๆทำในคราวเดียวเสร็จ ในการดำเนินการส่วนในเรื่องหนึ่งก็คงเป็นเรื่องประจำที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของPISAนะครับก็มีการติดตามในการรายงานผลนะครับโดยสพท.ก็ เป็นหัวหมูทะลวงฟันในการดำเนินการขับเคลื่อนมีการรายงานทำงานแล้วก็สสวท.ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ที่จะต้องดูแลก็ได้ มีการรายงานนะครับรัฐมนตรีก็กำชับในการดำเนินการต่างๆที่ประชุมก็ได้รับทราบแล้วก็ช่วยกันในการขับเคลื่อน เชื่อว่าการดำเนินการในการที่เราจะนำ แนวทางการทดสอบของPISAนะครับมาปรับในการเรียนรู้ของเด็กเราต่างๆก็เป็นไปในทางทิศทางที่ดีส่วนอีกเรื่องก็คงเป็นเรื่อง การรายงานของกคศนะครับที่ รายงานระบบสารสนเทศนะครับซึ่งรัฐมนตรีก็ได้มอบหมาย มอบนโยบายไป ก็คือให้ดูไปในเรื่องของคนโดยเฉพาะเรื่องของคุณครู และบุคลากรศึกษานะครับว่าแต่ละแท่งต่างๆมีการทำอะไรจะเกษียณอะไรเมื่อไหร่ ให้มีแผนแล้วก็ทำไปถึง70นะครับว่าจะเกษียณอะไรเมื่อไหร่มีแผนกัน แล้วก็บัญชีที่จะสอบอะไรต่างๆเราก็จะทำเป็นฐานข้อมูลรวม ในการต่อไปเราก็จะรู้นะครับในการบริหารทรัพยากรร่วมกันบางทีบางหน่วยมีบัญชีเหลืออีกหน่วยหนึ่งที่หมดแล้วก็อาจจะไม่ต้องเปิดสอบใหม่ก็เรียกบัญชีกัน ในการที่นำมาใช้ได้ในการดำเนินการแล้วก็ต่อไปถ้าเป็นไปได้ในการจัดสอบแล้วก็จะมีการดำเนินการในการจัดสอบร่วมกันในการดำเนินการนะครับเพื่อลดภาระต่างๆในการดำเนินการเด็กก็สอบทีเดียวพอมาสอบพร้อมๆกันในการดำเนินการแล้วก็เราก็ในมิติ ภาคไหนที่แตกต่างเราก็ ไปดำเนินการเพิ่มเติมในแต่ละภาคในการดำเนินการ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่อยากแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งที่เป็นความฝันของรัฐมนตรีก็คือว่าต่อไปเราอาจจะ มีการประสานกับหน่วยงานการศึกษาอื่นในการทำ นะครับในการจัดการศึกษาแล้วก็ต่อไปในเรื่องของครูบาอาจารย์อาจจะมี portfolio ในการดูแต่ละคนครูแต่ละคนมีการอะไรเราก็จะต้องมาการยังไง reskill แล้ว upskill อะไรต่างๆคุณครูซึ่งก็จะเป็น แม่พิมพ์ของเราในการที่จะทำ เด็กๆให้มีคุณภาพผมรัฐมนตรีเชื่อว่าถ้าเราเดินในทางในนี้นะครับต่อไปการศึกษาเราก็จะดีขึ้น ถ้าเราแม่พิมพ์เราดีนะครับปั๊มออกมาเนี่ย ออกมามันก็จะออกมาดีในการดำเนินการแต่วันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีก็ดีอยู่แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ reskill upskill ในการทำงานต่างๆส่วนเรื่องงบประมาณนะครับมีการติดตามงบประมาณก็ถือว่า เป็นที่น่าพอใจนะครับในการดำเนินการงบประมาณแล้วก็มีการ เบิกจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆณวันนี้ภาพรวมทั้งหมดก็ประมาณ 91% ในการดำเนินการนะแต่จะมีในเรื่องการเบิกจ่ายต่างๆในเรื่องงบทุนอาจจะมีบ้างบางหน่วยซึ่งมันมีปัญหาในเรื่องกระบวนการจัดหาที่ต่างๆก็เลยยังตัวเลขอาจจะยังไม่ใช่นะครับแต่ว่าถ้า จบตรงนั้นแล้วก็คงจะเป็นไปด้วยดีนอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องอีกเรื่องที่เป็นน่าสนใจก็คือในเรื่องของ สาธารณูปโภคนะครับซึ่งรัฐมนตรีก็ได้มอบให้ท่านสิริพงษ์คณะต่างๆในการดำเนินการในเรื่องการสาธารณูปโภคเราก็มาดูแล การจัดการเราจะปรับในเรื่องการสาธารณูปโภคต่างๆก็มีการขับเคลื่อนกันอย่างดีเชื่อว่า ในการทำงานของเราก็จะ มีประสิทธิภาพมากขึ้นในการทำงาน โอเคนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ